YorYing ออนไลน์สาลินี ปันยารชุน สวัสดีคุณผู้ชมคุณฟังที่รักคะตอนนี้สื่อทุกสื่อเลยทีเดียวนะเป็นเรื่องกระแสนะคะของโรงเรียนที่ครูนะคะทำร้ายเด็กอายุ3ขวบนะคะนั่นก็คือสารศาสตร์วิเทศสายไหมที่เกิดขึ้นนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องๆนะคะที่ถูกกระทำแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะทุกคนเนี่ยนะแค่ดูแล้วเนี่ยนะคะหัวใจสลายเข้าใจหัวอกคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าดร.ท็อปนะคะดร.ท็อปเนี่ยมนุษย์ทองคำของซารีนาโกเนี่ยลูกเขาก็อยู่ที่สารศาสตร์นะฮะสาขาราชพฤกษ์ด้วยแต่ว่าอยู่แผนกอินเตอร์อยู่คนละตึกเลยนะฮะก็รีบสอบถามลูกเลยก็ปรากฏว่าลูกเนี่ยไม่มีปัญหาไม่ได้ถูก sir teacher นะคะกระทำใดๆทั้งสิ้นนะคะก็เลยบอกว่าเห็นไหมพ่อแม่ทุกคนก็มีความกังวลมากๆเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราก็เลยมีแขกรับเชิญของเรานะคะต้องบอกเลยนะว่าท่านเป็นบุคลากรนะฮะทางด้านของการแพทย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยานะคะนั่นก็คือนะคะนายแพทย์นะคะไพรัตน์ พฤกษชาติคุณนะคะเดี๋ยวอาจารย์หมอก็จะมาพูดคุยกับเรานะคะถึงเรื่องว่าสาเหตุของคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะทำไมเขาถึงเป็นเช่นนั้นแล้วโรงเรียนเนี่ยควรจะต้องช่วยดูแลนะคะในการคัดเลือกบุคลากรมาอย่างไรนะคะแล้วนะคะพ่อแม่นะคะหรือว่าเด็กที่ถูกกระทำแล้วเนี่ยจะมีวิธีการนะคะช่วยดูแลบำบัดได้อย่างไรในระดับคุณพ่อคุณแม่นะคะก่อนที่จะได้ดีลกับผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะด้านนั้นด้วยนะคะแล้วนะคะคำถามที่ว่าลูกควรจะอยู่โรงเรียนนี้ต่อไปหรือไม่อย่างไรนะคะแล้วนะคะคำถามที่บอกว่า ถึงแม้ว่าลูกเราไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนี้แต่เราจะมีวิธีการเช็คนะคะว่าลูกเราเนี่ยนะคะไปโรงเรียนแล้วเนี่ยครูจะทำร้ายลูกไหมอะไรยังไงเนี่ยอาจารย์หมอน่ารักมากนะคะมีคำแนะนำเบื้องต้นนะคะมาให้กับผู้ปกครองนะคะที่มีลูกอยู่ในช่วงของวัย3ขวบนี้ด้วยเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นอ้าวนะคะเพราะฉะนั้นรายการวันนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะดูแล้วนะคะอยากจะให้ช่วยแชร์แล้วก็แบ่งปันกันไปเพราะมันจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วเดี๋ยววันหลังจะได้เชิญอาจารย์หมอมาพูดคุยกันในเรื่องอื่นๆอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปเจอกับอาจารย์หมอนะคะแต่ตอนนี้นะคะได้เจอกับผู้ปกครองท่านหนึ่งนะคะที่มีประสบการณ์ร่วมก็คือมีลูกที่อยู่โรงเรียนนะคะสารศาสตร์สาขาราชพฤกษ์ด้วยเช่นเดียวกันนะวันนี้คุณท็อปจะมาพูดคุยกับเรานะคะในเรื่องของทองคำค่ะ
ถ้าระบบของ การให้บริการนั้นคือเรื่องของเทคโนโลยี ถ้าระบบการบริหารจัดการนั้นนะคือการทำแพลตฟอร์มที่มันเกิดความแตกต่าง ปัจจุบันนี้ซารีน่าเองเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการขยายสาขา ธุรกิจหลักของเราเราเน้นในเรื่องของการขยายแฟรนไชส์นี่คือระบบการบริหารจัดการซารีน่าเองไม่ได้มีร้านเยอะเหมือนกับธุรกิจร้านทองแบรนด์อื่นๆ แต่เรามีระบบที่แตกต่างจากเขา เรามีระบบในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเพื่อที่จะตอบสนองกับกลุ่มผู้บริโภค ไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศหรืออยู่ที่ไหนก็ตามแต่สามารถที่จะใช้ระบบของซารีน่าได้ไอ้นี่คือสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมา แต่ในเรื่องของระบบการให้บริการมันสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย มีทั้งตู้มีถึงแอปพลิเคชันมีอะไรก็ตามแต่ไอ้นี่คือความแตกต่างนะครับตอนนี้ตู้ต้องนำเรียนว่าตู้ทองมานั้นเราเป็นเพียงเจ้าเดียว แล้วก็เป็นเจ้าเดียวที่ได้รางวัลนวัตกรรมแห่งเอเชียนะครับที่พัฒนาตู้นี้ขึ้นมา
คุณผู้ชมคุณฟังที่รักค่ะต้องบอกว่าเราโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะคะตอนนี้นะคะอาจารย์หมอนะคะนายแพทย์ไพรัตน์พฤกษชาติคุณนะคะอาจารย์เนี่ยนะเป็นนักเรียกว่าเป็นแบบว่าคุณหมอมืออาชีพนะคะแล้วก็มีกิจกรรมนะคะเพื่อสังคมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะท่านเป็นดีเจจัดรายการอยู่ด้วยนะคะที่มช.นะคะ นะคะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญสาขาจิตเวชศาสตร์และสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าภาควิชาจิตเวชศาสตร์ด้วยนะคะวันนี้นะคะอาจารย์หมอนะคะก็มาพร้อมอยู่กับเราที่นี่แล้วนะคะแล้วก็จะมีข้อแนะนำหลายๆข้อดีๆที่เราฟังแล้วเนี่ยมีประโยชน์กันมากเลยทีเดียวนะถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับอาจารย์หมอเลยค่ะ กราบสวัสดีค่ะ อาจารย์หมออยู่กับเราที่นี่แล้วนะคะโอ้โหคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะวันนี้โชคดีมากๆเลยนะคะที่อาจารย์หมอเนี่ยมาอยู่กับเราที่นี่นะคะวันนี้ต้องการความช่วยเหลือจากอาจารย์มากเลยค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทาง กรุงเทพพอดีโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ยลูกสาวเคยอยู่แต่ว่าโรงเรียนที่อยู่เนี่ยไม่มีปัญหานะคะแต่ตอนนี้พอเคสที่มันมีปัญหาเนี่ยก็เกิดขึ้นก็เลยอยากจะฟังในมุมมองของนักจิตวิทยานะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญว่าเหตุการณ์เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในมุมมองของอาจารย์เนี่ยนะคะมันมีจุดไหนที่อาจารย์อยากจะให้สังคมได้ รับรู้บ้างคะ
ครับ คืออันที่หนึ่งเนี่ยเรื่องการบูลลี่เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งซึ่งรับไม่ได้และไม่ถูกต้องเลยนะฮะสังคมเราเนี่ยมันมีเรื่องของการบูลลี่มากมายในหลายรูปแบบเลยนะครับก่อนที่เราจะมากลับมาโฟกัสเรื่องโรงเรียนเนี่ยเราอยากจะบอกว่าการบูลลี่เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ในเรื่องในครอบครัวเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวซึ่งเด็กพัฒนาการของเด็กซึ่งอยู่ในครอบครัวเนี่ยเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันนะครับหรือบางทีมาลงกับเด็ก โทษเด็กนะฮะพ่อแม่หย่าร้างกันแล้วก็เอาเด็กมาเป็นตัวเหมือนกับตัวประกันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เด็กมันมองเห็นตลอดเวลาเลยในบ้านที่เจอบ่อยนะฮะหรือแม้แต่
ค่ะ ค่ะ
ในครอบครัวมีเรื่องของการทำร้ายเด็กเนี่ยนะฮะหรือแม้แต่ในเรื่องของการที่มีการ
ค่ะ
เขาเรียกอะไร บูลลี่ในเรื่องของเพศเพราะการบูลลี่เนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องของทางวาจา ทางร่างกายนะครับทางเพศเลยนะฮะเพราะฉะนั้นทางวาจานี่ก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยเยอะแยะทางร่างกายคือการทำร้ายเลยทางเพศคือไปล่วงเกินทางเพศเขาคราวนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ในสังคมอย่างที่บอกก็ว่า ในครอบครัวเนี่ยมีเยอะ โรงเรียนก็เป็นชุมชนอันหนึ่งนะฮะที่เราจะพบนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
โรงเรียนซึ่งแม้แต่เด็กที่อยู่ในจำนวนที่ มากๆเนี่ยแออัดเนี่ยนะฮะเด็กเองก็จะบูลลี่กันโดยไม่รู้ตัวเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าวิทยาลัยเข้ามหาวิทยาลัยก็จะมีการบูลลี่กันอยู่นะครับในลักษณะแบบนั้นเนี่ยนะฮะแต่มันจะน้อยลงกว่าคราวนี้ลักษณะที่เราจะเห็นคือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่จะบูลลี่เนี่ยนะฮะในลักษณะแบบนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตัวเขาสมมติว่าเด็กบูลลี่ต่อเด็กกันเองก็จะมีแบบนั้นด้วยนะฮะหรือผู้ใหญ่บูลลี่อย่างกรณีที่ในโรงเรียนพวกนี้เราเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนที่กระทำเนี่ยนะครับก็จะมีพฤติกรรมหรือ
ค่ะ
โดยหลักทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นคนซึ่งเคย ถูกกระทำมาก่อนในตอนเด็กนะฮะ
อืมค่ะ
ความไม่ประทับใจการที่จะมองโลกในแง่ลบถูกสังคมที่จะกระตุ้นหรือ ในครอบครัวก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นครอบครัวเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่จะปกป้องหรืออย่างน้อยแก้ไขปัญหาเมื่อเด็กถูกบูลลี่มาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ผู้ถูกกระทำเนี่ย เขาเคยมีประวัติถูกกระทำมาก่อนนะฮะหรือแม้แต่ตัวเขาเองก็เป็นคนซึ่งผิดปกติเช่นมีภาวะซึมเศร้านะครับหรือเป็นคนที่วิตกกังวลเยอะๆเนี่ยนะฮะหรือแม้แต่ผู้กระทำอาจจะเป็นคนซึ่งมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของสมาธิสั้นก็ตามหรือเป็นลักษณะของคนซึ่งมีพฤติกรรมแปรปรวนนะครับเราจะเจอคนในสังคมตอนนี้มีเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ความประพฤติแปรปรวนหรือพฤติกรรมแปรปรวนเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ อาจารย์คะขอเรียนถามว่าเราเจาะประเด็นเข้ามาเลยว่าถ้าเกิดสมมติอย่างกรณีครูจุ๋มเนี่ยที่ทำร้ายเด็กนักเรียนต่อเนื่องอย่างเงี้ยอาจารย์มันเป็นกรณีเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยอาจารย์มีมุมมองยังไงเขามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
คืออันที่หนึ่งเนี่ยนะครับการทำร้ายเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดทางด้าน กฎหมายผิดทางด้านของจริยธรรมเลยนะครับซึ่งไม่มีใครก็ตามที่จะทำร้ายเด็กได้ไม่ว่าจะเป็นครูหรือเป็นผู้ปกครองเพื่อนบ้านก็ตามเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนที่ถูกกระทำครับที่กล่าวไว้ฮะว่า ฟังจากอมรินทร์ทีวีเขาจะเห็นว่าเขาก็จะมีความกดดันเรื่องแม่ความเครียดซึมเศร้าซึ่งคนในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะ เขาก็คงมีชีวิตที่จะสู้ หลายอย่างเห็นว่าทำหลายอาชีพมาเนี่ยนะฮะซึ่งแต่อันนี้ไม่ใช่ข้อยกเว้นนะที่จะบอกว่าทำร้ายได้นะครับแต่ถ้าเราวิเคราะห์ดูเนี่ยเป็นมาตรการในการที่จะรับเด็กเนี่ยนะฮะหรือรับครูที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยก็จะต้องมีวิธีการที่จะทดสอบสุขภาพจิตของเขาจะต้องดูถึง background ของเขาอย่างดีเลยนะครับว่าเขามีสุขภาพจิตที่ดีไหมมาจากพื้นเพของความรักไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเขามีความรักเขาอดทนเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนั้นเลยนะฮะคราวนี้อย่างที่บอกครับว่าในสังคมนี้เนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เวลาการที่จะบูลลี่กันหรือทำร้ายกันแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันจะทำกับคนที่ด้อยกว่าเพราะเราก็จะเจอข่าวที่คน
อืม
ทำร้ายผู้ใหญ่ในที่
ค่ะ
สู้ไม่ได้หรือลงกับเด็กแบบนี้นะฮะหรือแม้แต่คุณครูที่เพิกเฉยตรงนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อา ค่ะ
ในลักษณะแบบที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็จะชินกับสังคมตอนนี้เนี่ยสังคมชินมากนะครับเรื่องการบูลลี่นะฮะแล้วก็กลายเป็นความก้าว้ร้าวเหมือนกับตัวใครตัวมัน
ค่ะ โอ โอ
เราจะเห็นที่
้ค่ะ
กลับมาอีกนิดนึงนะฮะอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
ใน Facebook เนี่ยนะฮะจะมีเรื่องของการบูลลี่เยอะแยะมากเลยนะฮะยังไม่ทันมีอะไรเลยมีการด่าหยาบคายมีการโทษมีการไม่ฟังไม่อะไรทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นคนจะไปเสพสื่อพวกนี้เรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะเกิดภาวะของความดื้อด้านนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ยในขณะนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการเอาตัวรอดหรือไม่เข้าไปยุ่งเยอะแยะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยทำไมครูพี่เลี้ยงที่เหลืออยู่ตรงนั้นเนี่ยทำไมเขาไม่รายงานหรือทำไมเขากลัวอะไรคือเขาไม่อยากจะเข้าไปยุ่งนะฮะทั้งที่เป็นสิ่งซึ่งมันคนเราเคยชินมากเลย
ค่ะ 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 อืม
เราจะเห็นแบบนี้ขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
สื่อของสังคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็นอะไรมันก็เกิดภาวะแบบนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
คุณครูที่เขาบอกรายนี้ก็คงมีแบบเดียวกันที่เรากล่าวว่ามีประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือมีลักษณะซึ่งกำลังกดดันหรือกำลังซึมเศร้าหรือกำลังมีภาวะวิตกกังวลแล้วก็อาจจะเป็นการหงุดหงิดหรือแก้แค้นลึกๆส่วนหนึ่งคือเป็นการแก้แค้นสังคมฮะ
ค่ะ ค่ะ อา นี่ค่ะนี่ กำลังจะถามอาจารย์อยู่เลยค่ะว่าเราก็คิดว่าเอ๊ะหนึ่งถ้าเกิดว่าแม่เขาเนี่ยมาบอกว่าลูกเขาเนี่ยไม่เคยเขาไม่เคยตีลูกเขาเลยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะสองคือว่าเขาเนี่ยมีอาการว่าหนึ่งถูกสามีเนี่ย abuse หรือเปล่ากับสองก็คือว่าแต่ว่าเด็กพวกนี้เนี่ยคือเด็กที่สารศาสตร์เนี่ยจะได้รับการดูแลประคบประหงมจากพ่อกับแม่เป็นอย่างดีมันเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ว่าเกิดสมมติว่าเกิดการอิจฉาหรือว่าหมั่นไส้พวกเด็กๆที่แบบโอ้โหพ่อแม่ฟูมฟักนะฉันก็เลยแบบจัดการกับเด็กซะเลยพวกนี้เป็นไปได้ไหมอาจารย์
เอามีครับเรามีเคสเลยนะฮะที่เป็นลักษณะของคนซึ่งเขามีการกระทำนั้นเมื่อวิเคราะห์ลึกๆไปเนี่ยก็มีลักษณะของความที่เขาเคยเหมือนกับเคยสูญเสียเคยรู้สึกถูกกระทำหรือมีความรู้สึกซึ่งอิจฉาลึกๆเนี่ยนะฮะเขาก็จะทำออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะมันก็จะมีแบบนี้เคสแบบนี้
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
รวมทั้ง
ค่ะ
สิ่งหนึ่งซึ่งน่าเห็นใจในสถานการณ์ตรงนี้คือว่าในห้องซึ่งมีเด็กเยอะเนี่ยนะฮะเด็กมันก็ธรรมชาติก็จะเสียงดังบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยการจะเลี้ยงเด็กได้ดีเนี่ยเด็กก็ควรจะต้องน้อยหน่อยนึงแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่หรือเขาทุกคนเนี่ยต้องครูพี่เลี้ยงต้องใจเย็นเล่นกับเขาเพราะฉะนั้นคนที่กระทำเนี่ยที่บอกครับว่าเขามีปัญหาแน่นอน
ค่ะแต่ โอ้นะคะอันนี้เลยเป็นเรื่องที่น่ากลัวอันนี้คือถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือโรงเรียนเนี่ยต้องเป็นคนที่จัดการในเรื่องส่วนนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ ในเรื่องของการเลือกบุคลากรใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ ครับอันนี้สำคัญมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ที่โรงเรียนจะต้องมีวิธีการ ที่จะช่วยในการเลือกบุคลากรที่ดีรวมทั้งมีการคุยกันเขาจะปกติเนี่ยมันจะต้องมีการคุยกันประจำอะนะฮะมีการรายงานให้รู้ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรยังไงนะฮะเพราะเขาจะรู้ในเหตุการณ์ที่ทันแล้วก็เมื่อเห็นคุณครูคนไหนที่เครียดหรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาจะต้องหาทางดึงออกมาเอาคนอื่นเข้ามาช่วยนะฮะเพื่อมันจะได้ลดแรงกดดันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้พอเกิดแล้วมันยุ่งแบบเนี้ย
ค่ะ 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 โอ้ ค่ะ อาจารย์คะคือตอนนี้เนี่ยนะคะเด็กเนี่ยมีปัญหาเรื่องของว่ามีอาการแบบว่าที่3 ขวบอะนะคือบางคนแบบร้องไห้กลัวในที่แบบว่าห้องน้ำเนี่ยไม่อยากจะเข้าห้องน้ำกลัวหรือว่าบางคนก็แบบว่าอารมณ์แบบคล้ายๆอารมณ์เสียขว้างของนะคะแล้วก็กลัวผู้คนนะคะแล้วก็ ที่ฟังน้องๆมาเนี่ยคือแล้วอีกทีก็คือว่าเนี่ยรักพ่อนะแล้วก็เอามือตีเหมือนกับที่ครูเขาบอกว่าครูจุ๋มรักนะแล้วก็ดึงหัวมาอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะถ้าเกิดสมมติตอนนี้เนี่ยพ่อแม่จะช่วย บำบัด ลูกได้เองไหมคะหรือว่าต้องไปให้นักจิตวิทยาหรือคุณหมอช่วยบำบัดให้คะอาจารย์
ครับพ่อแม่เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะเรื่องนี้ไม่ต้อง
อืมค่ะ
ตกคือตกใจแน่นอนไม่ถูกต้องแน่นอนแต่ว่า
ค่ะ
เราจะต้องมีหน้าที่ช่วยลูกของเราเบื้องต้นอย่างน้อยอะนะฮะคือการเล่นการรับฟังการคุยกับลูก
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราก็จะสามารถที่จะมีตุ๊กตา ให้เขาได้เล่นบทบาทสมมุติของเขาอะนะฮะว่าในห้องเรียนเป็นยังไงอ๋อลูกเจออย่างงี้เหรออ๋อคุณครูอย่างงี้เหรอคือเราจะพยายามจะไม่ถามนำเขา
ค่ะ
เด็กเนี่ยมันจะมีจินตนาการอยู่แล้วนะฮะเด็กๆที่ทั่วไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเอาตุ๊กตาเนี่ยให้เด็กเล่นเด็กก็จะพูดของเขาเองนะฮะแล้วหรือถ้าไม่พูดเราก็กล่าวนำว่าอันนี้เป็นห้องเรียนนะแล้วมันเป็นยังไงล่ะพอลูกพูดเสร็จนะฮะแล้วเราก็คุยกับเขาเจาะแจ๊ะเนี่ยนะฮะอ๋อลูกทำยังไงล่ะอ๋อเหรอโอ๊ยเก่งจังเลยกลัวไหมโอ้เป็นแม่แม่ก็กลัวเหมือนกันนะฮะแล้วก็เราก็คือทุกอย่างคือการเล่นหลังจากนั้นแม่กอดหน่อยสิแล้วลูกยังอยากไปโรงเรียนไหมนะฮะ
ค่ะ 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 อืม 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 ค่ะ
คือการเล่นการใช้บทบาทสมมุติเป็นตัวที่สามารถช่วยได้เยอะเลยนะฮะการโอบกอดกับเขาการไม่มีถึงแม้ว่าเราจะโกรธโรงเรียนโกรธครูแต่เราก็จะไม่แสดงท่าทีแบบนั้นกับลูกของเรานะฮะลูกก็จะซึมซับ
ค่ะ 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 อืม
บทบาทที่เกิดขึ้นเนี่ยความสำคัญที่สุดอยู่ที่ คนที่มีความสัมพันธ์กับเขาอย่างลึกซึ้งยาวนานซึ่งก็คือพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายที่ดูแลนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันจะสามารถกลบอันเรื่องของสิ่งที่เขาถูกกระทำมาจากโรงเรียนได้อะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะและอันนี้เนี่ยเด็กจะลืมไหมคะอาจารย์เด็กจะลืมไหมอย่างเช่นสมมติว่าเขาไปแล้วแบบถูกโหที่ถูกตีในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เด็กใช้เวลาแต่ละคนต่างกันนะฮะเด็กบางรายก็จะบอกไม่เป็นไรเลยเพื่อนก็ถูกกระทำ
ค่ะ
เขาก็จะคุยแบบไม่กลัวเด็กบางรายก็อาจจะกลัวแต่การที่เราเสริมใจเขาในการที่
อืม อืม
กอดรัดคุยกันเล่นกันไปอย่างเงี้ยเขาจะค่อยชินนะฮะรวมทั้งก็จะค่อยประเมินถามเขาว่าลูกจริงๆแล้วลูกยังอยากไปโรงเรียนไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กบางรายเนี่ยเขาก็อาจจะบอกอยากจะไปเจอเพื่อนก็ไม่เป็นไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 อืม
เด็กบางรายเนี่ยที่มันรุนแรงมากเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะฮะแต่โดยทั่วไปเนี่ยเป็น 90ผมว่า95ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่เจอกระทำแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่พ่อแม่จัดการได้เองหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาดูเรื่องเล่นตลกไปอะไรไปแล้วเด็กก็อาจจะมีความทรงจำตรงนั้นอยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะผ่านไปเป็นประสบการณ์ของเขานะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าอย่างเงี้ยอาจารย์พอตอนนี้เนี่ยพ่อแม่นักเรียนป3 ขวบทั่วประเทศเลยเอื้องคิดว่านะคะตอนนี้ว่าเฮ้ยเขากังวลว่าตายละเฮ้ยลูกเราไปโรงเรียนเนี่ยครูไปทำอะไรไงลูกเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่จะมีวิธีการ observe หรือว่าถามลูกเนี่ยต้องใช้วิธีแบบนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ตอนลูกสาวผมเล็กๆเนี่ยนะฮะ ไปโรงเรียนเนี่ยผมก็เขียนในเพจของผมคิด
ค่ะ
and Family Support เนี่ยนะผมบอกเราจะถามลูกทุกวันเลยนะฮะ
ค่ะ
ว่าลูกไปโรงเรียนวันนี้มีอะไรที่ชอบ3อย่าง
ค่ะ
ลองเล่าให้ฟังสิลูกก็จะเล่า
อืม ค่ะ
คุณครูชอบวันนี้ครูชม เพื่อนเล่นกันสนุกอาหารอร่อยนะฮะ บางทีเราก็จะถาม เราก็จะถามเขาว่าไอ้ที่ชอบเนี่ย เต็ม1ใน10เนี่ยถ้า10ชอบมากที่สุด1คือชอบน้อยเนี่ยลูกจะให้ระดับไหนคือเรากำลังฝึกเด็กในการที่จะ มองความสำคัญนะเด็กก็จะบอกเลยว่าครูชมเนี่ยวันนี้ชอบ10อาหารอร่อยวันนี้ชอบ6นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะถามเขา3ข้ออันที่2เราก็จะถามเขาใหม่ว่าลูกไปโรงเรียนวันนี้เนี่ยลูกมีอะไรที่ไม่ชอบ3อย่าง แล้วก็บอกมาซิว่าแต่ละอย่างเนี่ย1ใน10เนี่ยลูกให้คะแนนเท่าไหร่10คือไม่ชอบที่สุด1คือไม่ชอบนิดหน่อยเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาลูกเล่าเนี่ยเราถามลูกเนี่ยมันจะมีความหมายมากเลยลูกก็จะบอกวันนี้ครูดุนะฮะครูดุ 8วันนี้มีแค่อันเดียวแหละที่ไม่ชอบนะเราก็จะได้คุยกับเขาเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่ครูดุเนี่ยมันดุยังไงไหนลูกเล่าให้ฟังซิเขาก็จะเล่าอะไรบางทีผู้ปกครองฟังปุ๊บตกใจนะฮะแต่บางทีเนี่ยเด็กเพียงแค่บอกความรู้สึกเขาบอกว่าไม่ชอบเลยครูดุ8
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็บอกก็ไม่เป็นไรเขาจัดการกับมันได้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังกับลูกเนี่ยฟังให้ดีๆฟังความรู้สึกของเขานะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยลูกก็จะบอกกับเราว่าเขาจัดการยังไง
อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะว่าลูกเก่งเวลาคุยกับลูกเนี่ยอย่าตกใจฮะคุยกันกอดหอมเล่นคุยกันแล้วก็ถาม 2คำถาม
ค่ะ ค่ะ
ลูกไปโรงเรียนวันนี้มีอะไรที่ลูกชอบ3อย่างเล่าให้ฟังซิ3 อย่างที่ว่าเนี่ยลองแบ่ง1
ค่ะ ค่ะ
ใน 10นะฮะถ้า10ชอบมากที่สุด
ค่ะ
ลูกให้สเกลเท่าไหร่
อืม
ลูกไปโรงเรียน3 สิ่งที่ไม่ชอบในวันนี้3อย่างลองเล่าให้ฟังซิมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยลง1
ค่ะ
ใน 10อย่างที่บอกแล้วเราก็จะถามเขาว่าลูกจัดการปัญหายังไงมันเป็นการคุยกันเจาะแจะเป็นการฝึกทักษะของลูกในการคิดจินตนาการ
ค่ะ ค่ะ
และเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันกับเขาแล้วพอลูกโตขึ้นอีกหน่อยเนี่ยในที่สุดเนี่ยถ้าลูกมั่นใจนะวันหนึ่งเขาจะกลับมาถามผมเหมือนลูกสาวผมบอกว่าพ่อจะถามทำไมพ่ออยากรู้ทำไมนั่นคือเขารู้แล้วเขาจัดการได้หมดแล้วอะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม อาโอเคเป็นสัญลักษณ์บอกมาแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพอเขาบอกมาแล้วว่าเออมันเริ่มมีปัญหาวันนี้ครูตีอาเราก็จะถามได้ใช่ไหมตีเรื่องอะไรใช่ไหมตียังไงอะไรเงี้ยเราก็จะถามก่อน
ใช่ อ่าใช่
ใช่ไหมคะค่ะถ้าเกิดสมมุติว่า
คุยกันนะถามเจาะแจะ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ปกติเนี่ยพ่อแม่ก็จะเข้าไปดูแลตรงนี้ได้ถูกใช่ไหมคะ
เอาใช่ครับใช่ครับ
อาค่ะ
คืออย่างที่บอกบางครั้งเนี่ยนะฮะบางครั้งมันเป็นเรื่องจินตนาการเหมือนกันนะฮะมันจะบางทีเนี่ยเด็กวัยขนาดนี้ยังมีจินตนาการเยอะเลยนะฮะบางเรื่องก็จริงจริงแค่ส่วนเดียวบางเรื่องก็จริงทั้งหมดบางเรื่องก็อาจจะไม่จริงนะเขายังมีจินตนาการเขาอยู่นะครับครับ
ค่ะ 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 ค่ะอ๋อโอเคเพราะบางอันก็จะเป็นเรื่องที่มีจินตนาการแต่คราวนี้เนี่ยพอดีที่เคสที่เกิดขึ้นเนี่ยพอเราเห็นว่ามันมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายพวกอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็จะดูแล้วว่าออกมาเป็นเช่นนี้ใช่ไหมคะเอาละค่ะอาจารย์คะแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปว่าพอพ่อแม่หลายๆคนก็จะเริ่มมีความกังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเรียนแล้วไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยคนก็จะถามว่าตกลงเนี่ยเด็กเนี่ยต้องลาออกไหมเนี่ยเขาก็ถามพ่อแม่ว่าให้ลาออกไหม ให้เรียนไหมหลายคนก็บอกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วจะลาออกไปอันนี้เนี่ยมุมนี้อาจารย์มีข้อแนะนำอย่างไรคะว่าถ้าเกิดเด็กเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยเด็กควรจะต้องย้ายโรงเรียนย้ายห้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือเราถามลูกเนี่ยจะเป็นตัวที่สำคัญมากเลยที่เขาจะบอกกับเรานะฮะ เช่นเขาบอกว่ายังไม่อยากไปแล้วลูกไม่อยากไปลูกคิดยังไง ลูกจะเจอยังไงคือถามคำถามให้ลูกได้ เป็นคำถามปลายเปิดนะพยายามอย่าทำคำถามที่ชักจูงเขาอะนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยอ๋อเหรออ๋อเหรอเป็นอย่างนี้เหรอคุยกันอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีปรากฏการณ์พวกนี้มันเป็นแบบชั่วคราวนะฮะแล้วขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูเองกับเราผู้บริหารกับเราเนี่ย
ค่ะ
สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ให้ความมั่นใจได้แค่ไหน บางครั้งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนโรงเรียนมันก็จะอาจจะไม่ใช่คำตอบทีเดียวนะฮะซึ่งมันอาจจะเป็นการที่เร็วเกินไปนะฮะแต่ถ้าลูกไม่พร้อมลูกถูกกระทำจริงๆเหมือนรายที่ถูกกระทำตรงนี้เนี่ยนะฮะไอ้รายนี้เป็นรายที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ใส่ใจลงไปมากกว่าทั่วไปเลยนะฮะแต่รายที่อยู่ในเหตุการณ์ทั่วไปเนี่ยบางรายก็ถูกกระทบและกลัวบางรายก็อาจจะยังไม่กลัว
ค่ะ
แต่ความรู้สึกกลัวเล็กน้อยเนี่ยคงจะมีกันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กบางรายเนี่ยกลัวมากทั้งที่ตัวเองอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่ได้ถูกกระทำจริงๆ แต่เด็กถูกกระทำจริงๆเนี่ยพ่อแม่คงต้องมาใส่ใจคุยกับเขามากกว่าทั่วไปหรืออาจจะให้คุณครูให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยประเมินก็ได้นะฮะว่าเขาเหมาะที่จะอยู่โรงเรียนต่อไปไหมเขาจะอยู่ในสถานการณ์เดิมห้องเดิมเนี่ยอยู่ได้ไหมนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะอ้าวแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าพอน้องมาปุ๊บเนี่ยหนึ่งตอนนี้เนี่ยที่พ่อแม่ทุกคนก็ถามว่าเวลาไปออกรายการหรือออกสื่อก็จะถามว่าตกลงจะให้ลูกอยู่ต่อไหมทุกคนก็บอกว่าย้ายย้ายย้ายใช่ไหมคะหลายคนก็บอกย้ายแต่คราวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามีช้อยที่ทำให้เกิดแต่ขณะเดียวกันพอเมื่อย้ายไปแล้วเนี่ยก็ลองให้เอาหลักการที่คุณหมอบอกนะคะว่านะว่าเรามาสอบถามมา sound check กับลูกดูว่าวันนี้เป็นยังไง อย่างเงี้ยอันไหนชอบอันไหนไม่ชอบแล้วก็ถามดูแล้วก็ได้สังเกตตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะก็จะเป็นการที่
ครับ
sound check ว่าลูกเล็กของเราเนี่ยเรายังโอเคอยู่หรือเปล่าอาจารย์คะมีคำถามอีกค่ะเชิญค่ะค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็อีกอันสำคัญมาก ครับ
ค่ะ
สร้างเครือข่ายผู้ปกครองนะฮะผู้ปกครองเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มแค่
ค่ะ
3-4 คนทัศนะเหมือนกันฝากดูแลลูกด้วยกันนะฮะมันก็จะถามด้วยกันเราจะสังเกตได้ไวนะฮะผู้ปกครอง
อาค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะเป็นกลุ่มใหญ่ได้ทัศนะผู้ปกครองเหมือนกันเลี้ยงลูกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้านใกล้เรือนเคียงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จับกลุ่มของเรา3คน5คนอย่างเงี้ยฮะมันก็จะช่วยดูแลกันได้นะฮะแล้วก็จะเป็นการป้องกัน
ค่ะ ค่ะ โอ้
ในกลุ่มแล้วก็เมื่อมันเกิดอะไรขึ้นในส่วนของส่วนกลางเนี่ยเราก็จะสามารถช่วยส่วนกลางได้ด้วยนะฮะเพียงแต่ลูกเราจะสังเกตได้เร็วกว่านะถ้าเรามีเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของเราเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะโอ้เยี่ยมเลยค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะกับการให้คำแนะนำเลยนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าพ่อแม่นะคะลูกๆเด็กๆที่3ขวบเนี่ยนะต้องการการแนะนำมากแล้วก็มีความกังวลแต่คราวนี้เรารู้แล้วว่าจะได้มีการติดตามนะคะในลูกในเรื่องของลูกๆของเราอย่างไรนะคะวันหลังจะขออนุญาตนะคะอาจารย์ปรึกษาอาจารย์อีกนะคะมีหลายเรื่องทีเดียวที่คนนะคะต้องการคำแนะนำนะคะในเรื่องของจิตใจตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
อืม ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะเราต้องมีความคิดนะคะว่าเด็กๆนะคะคืออนาคตของชาตินะคะลูกหลานนะคะของเราที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็คือลูกหลานของชาติถ้าเราคิดว่าเยาวชนทุกคนเนี่ยนะคือลูกหลานของเราและเรามีความรักให้กับเขาเนี่ยนะคะเราก็จะมีความนะคะนั่นแหละค่ะความรักเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นที่อาจารย์แนะนำมาว่าเราควรจะมีภาคีของผู้ปกครองที่ช่วยกันดูแลนะคะก็อยากจะให้ผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยนะเห็นลูกหลานทุกคนนะว่าเป็นลูกเป็นหลานของเราเราก็จะได้มีความรักนะคะแล้วก็มีความเมตตาปราณีนะคะก่อทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดแบบนี้ได้เนี่ยนะคะปัญหาในสังคมเนี่ยก็คงจะน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะให้กับทุกคนนะคะว่าจะได้ดูแลลูกนะคะแล้วก็เยาวชนของเราเนี่ยนะคะให้ปลอดภัยนะคะแล้วก็เข้าสู่สภาวะปกตินะคะความรักเยียวยาทุกสิ่งค่ะ